มาสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้องพามาเบิ่งปลาตะเพียนใหญ่พี่น้อง อู้ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ตัวละสองโลกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวละสองโลกว่าวายกระดานในหน้าแปดน้องพี่น้อง อู้ใหญ่คักเบิ่งหน้าจอปิดหน้าจอมิดเลยครับพี่น้องหายไปทั้งตัวเลย อืม สองตัว บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นหวานได้เด้พี่น้องซื้อเพิ่นมาได้เนี่ยไปไถให้มาเนี่ย ไปไถให้มามาไปเห็นป่าเลยซื้อเพิ่นมาเนี่ย เสียดเมนูหนึ่ง แซ่บๆจังหน่อยพี่น้องมือนี่ เบิ่งนะพี่น้องอุ๊เดี๋ยวสิเทียบตัวป่าให้เบิ่งเด้อเบิ่งนี่เบิ่งมือบ่าวร้อนเด้อนี่ มือนี่หายไปในพริบตาเลยพี่น้องอยู่แค่ท้องอยู่เลย <laughs> มือได้คิวแค่ท้องครับ มาเดี๋ยวสิเอาปากถัง วัดที่เบิ่งบัดที่นี่ ขนาดปากถังยังมอมิดเลยพี่น้องอือหือพูดนะ ปากถังปิดปันปิดฝาถังเลยพี่น้องพูดนะ โอ้ ตัวใหญ่ครับครับ ตุ๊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  เดี๋ยวสิเอาตัวนี้มาเทียบปากถังเบิ่งก่อนบัดนี้ ซ้ำกันบ่ โอ้ยพอกันละพี่น้อง ปากถังมอมิดพุ่นครับ โอ้ตัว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  เอิด ตัวใหญ่คักใหญ่นี่ ผู้ใดอย่าเข้าใจผิดว่าบ่าวลอนไปวานได้เด้อพี่น้องป่าของธรรมชาติบ่มีหรอกครับตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยมัน สองโลกว่าพุ่นเนาะพี่น้อง เบิ่งไปยังพุ่นน่ะ เบิ่งบางหน้าหายไปเลยหน้าน้อยก็ป่าเลยพี่น้อง เฮ้ยดูนะ ใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ หนึ่งเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง ปลามันตัวใหญ่ โอ้อาปากโลเลยพี่น้อง ดูนะ ดูนะ มือท่านตายดีพี่น้อง ออกกล้องยังเว้าได้ไหม เว้าเนี่ยสิเว้าหยัง โชว์กล้องแล้วเนี่ย โอ้เจียวเจียวเจียว ตัวใหญ่พี่น้อง แม่หน้าอกเบาร้อนหน่อยเลยพี่น้อง เรื่องหน้าอก บังหน้าอกเบาร้อนหายมิดเลยนี่ เอาขนาดใหญ่ขนาด สุดยอดเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้บัดนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อตัวนี้ บ่าวร้อน ซื้อมาในราคาโลละหกสิบบาท ตัวละสองโลหน่อยๆพี่น้อง ตัวละสองโลหน่อยๆเพราะว่าสองตัวนี้มันสี่โลหนึ่งขีดเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ เจ๋วๆเลยพี่น้องโอ้ อุ้ม อุ้มจนจะบ่ไหวพุ่นนะพี่น้องเบิ่งปลาสองตัว หน้ากล้องเห็นแต่เกล็ดพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ขนาดเบิ่งตาสวดซ้ำนี่โป้มือ โอ้คันไปพ่อคนเดียวตัวซ้ำนี่ ติดแหทวนๆนี่เลยโอ้คือสิแลนพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ได้ดอกว่ามันผีหลอก อ่าผู้ใดสอบช่องบ่าวลอนคนโคราชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้บ่าวลอนนำครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวลอนนำครับ กดกดติดตามมาหลายๆ นะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้ถ่ายให้เบิ่งคำหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อบ่าวลอนไปไถให้ไถสวนมาไถให้ปลูกมันมาครับ เขามาคำมาพ่อเพิ่นเอาป่ามาขายพอดีเลย บ้านร้านค้าเพิ่นเอามาขายครับบ้านพี่หอย เพิ่นเอามาใส่กระมังไว้ ย่างไปจ้าเอพอดีตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยมีอยู่สี่ตัวบักใหญ่ บ่าวลอนก็เลยซื้อเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวแลงนี่เนาะ บ่ต้องขายยากพี่น้องมันตายแล้ว เหลือแต่ขูดเกล็ด โอ้ยไข่เต็มท้องแท้บ่าวลอนคิดว่านะนี่บ่าวลอนคิดว่าซื่อๆเด้ ยังบ่ทันได้แวะบ่ทันได้ขูดเกล็ดนี่คิดว่าไข่ เดี๋ยวบ่าวลอนสิเฮ็ดให้เบิ่งพร้อมมื้อนี่ นะลุ้นกันว่ามันไข่บ่ไข่ เนี่ยเอามีดมาให้แหละ เบิ่งพี่น้อง ส่วนบ่มาจากเทียเบิ่งเด้อบ่าวลอนสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง นี่นะ โอ้ ได้เกล็ด <laughs> เกล็ดใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยฟังเสียงเอาเด้อ ฟังเสียงแกะเกล็ดป่าเด้อนี่ บ่แม่นกีบไผ่เด้อพี่น้องเกล็ดปลา เสียงดังควกควกควก โอ้แจ๋วเลย โอ้ เกล็ดใหญ่ขนาด ทูทูทู อื้อหือ เสียงดังควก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  อ่าสอด สอดมาแล้ว ท้องป่อง ไข่วัด
เป็นเขาตาย
ก็ถึงเขาตาปิดเบ้าตาเต็มบ่มบ่อย อืม ทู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  โอ้ เจ็ดใหญ่ เจ็ดใหญ่เจ็ดแข็ง อือหือ อืมเดี๋ยวมาลุ้นพี่น้อง ไข่บ่ไข่ โอ้ยอ้วนเลยพี่น้องหวายไข่ลีพี่น้องแม่แล้วปองหนึง โอ้โห ถ้าไข่กับบ่เป็นโลพุ่นบ่พี่น้อง โอ้ เบิ่งพวงไข่ปลาเด้อพี่น้อง ปูด เบิ่งล้นไข่ไหมปลาทู อ่าได้หนึ่งแซ่บๆมือนี่ เดี๋ยวปลาล้นเอาใส่ออกก่อนพี่น้อง อุ้ย เห็นบ่เอาใส่ออกก็ต้มขมมันแล้วพี่น้อง ไข่เต็มบ่มโบเลยพี่น้อง โอ้โหล้นไข่ใหญ่กว่าแขนนี่พี่น้องเอ้ย แหมสมกับปลาไข่ดิ ปลาตะเพียนใหญ่ๆอ้ว โอ้ใหญ่ๆพี่น้องอ่าตัวที่สองต่อเลยพี่น้อง เก็ดขูดใหญ่ครับ เพิ่นเอาขึ้นมาแตะบ่อใหม่ๆ อืม อืมเหมือนเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ น้ำจิ้มเผ็ดๆ เผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อีกด้านนึง เจ็ดกระเด็น ปิดตาท่านน้อน้อ เสียผ้าก็ยิ้มมอมแมมหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปเฮ็ดงานมาเสียผ้าสกปรกแท้ แดดก็ร้อนพี่น้อง ไถให้มันมา แดดร้อนเสียขึ้นคาบเต็มตัวเลยครับ เป็นแผนที่แล้ว แผนที่ประเทศไทย มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าตัวที่สองที่ไข่บ่ไข่เนาะ มามาลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้โหไข่คือกัน พี่น้องโอ้โห กูละเพิ่งพวงไข่ โอ้พวงไข่มีแต่พวงใหญ่ๆพี่น้องเออ โอ้ ร้อนถกไข่ถกแขน เดี๋ยวจกหาขี่ก่อนพี่น้อง จกหาพุ่งขี่ก่อน ถ้าเป็นตัวเป็นๆบ่าวร้อนก็บ่เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง นี่มันตายแล้วพี่น้อง อืม มันตายแล้วเลยบ่าวร้อนเลย มาเก็บเองแวะให้เบิ่งเองเลยพี่น้อง โอ้ไข่ทั้งคู่พี่น้อง เออผู้ใดสอบช่องบ่าวร้อนคนโคราชก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวร้อนนั่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวร้อนสิไปหาเฮ็ดกับเขา แจกลูกแจกเต้ากินก่อนพี่น้องสิเป็นหนึ่งปลากินก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องกับปลาสองตัวที่บ่าวร้อนไปซื้อเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวร้อน ขอเวลาไถให้ จากอาทิตย์กันพี่น้องจังจีเลียวครับ ไถให้แล้วเดี๋ยวบ่าวร้อนก็จะไปคิดคลิปให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องวันป่าคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม